ทำพานอมยิ้มลาบูบูกันค่ะ เตรียมพานธูปเทียนอมยิ้ม กระดาษห่อเหรียญสำเร็จรูปแบบนี้ค่ะ เลือกสีสดใส ตัวลาบูบู แล้วก็ก้อนโอเอซิส ปีโป้ค่ะ แล้วก็ไม้จิ้มฟันนะคะ ตัดก้อนโอเอซิสค่ะ ให้พอดีกับพาน แม่สุเลือกพานขนาดเล็กมานะคะ เพราะว่าสำหรับเด็กตัวเล็กค่ะ จากนั้นเราจะนำธูปเทียนค่ะสำหรับน้องผู้ชายนะคะ เสียบด้วยไม้เสียบลูกชิ้นแบบนี้ 2 อันนะคะ จะได้อยู่ จากนั้นก็เสียบไปที่ก้อนโอเอซิสเลยค่ะ แล้วเราจะต้องมัดด้วยลวดอีกทีหนึ่งนะคะ แม่สุใช้ลวดมามัดตัวเทียนเข้ากับพานค่ะ เทียนของเราจะได้ไม่ร่วงนะคะ เวลาน้องๆถือ ส่วนตัวลาบูบูนะคะ แม่สุปริ้นออกมาจากคอมค่ะ ปริ้น2ด้านประกบกัน แล้วก็ไปเคลือบแข็งแบบนี้ค่ะ เราจะมาติดกับพานของเราโดยใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ เราใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ เล็กๆ2อันค่ะ มาติดด้วยเทปใสติดที่ขาของน้องลาบูบูแบบนี้นะคะ ภาพลาบูบูแม่สุมีให้ที่เพจนะคะ เดี๋ยวจะแปะภาพไว้ที่ด้านล่างค่ะ จะได้นำไปปริ้นที่ร้านคอมก็ได้ค่ะ แล้วก็ไปจ้างเขาเคลือบแข็งนะคะ จากนั้นเรานำไม้จิ้มฟันค่ะ มาติดเข้ากับปีโป้ที่ก้นของปีโป้แบบนี้นะคะ ติดด้วยเทปใสค่ะ แม่สุจะต้องติด2อันนะคะ 2ฝั่งแบบนี้จะได้อยู่ค่ะ ไม่งั้นเขาจะล้ม จะวนรอบเทียนเลยค่ะ ปิดไม่ให้เห็นฐานด้านล่างของเทียนแบบนี้นะคะ ปิดให้รอบก่อน น้องๆสามารถดัดแปลงได้นะคะ เราอาจจะเลือกขนมที่เราชอบค่ะ มาตกแต่งด้านบนแบบนี้ จากนั้นเรานำกระดาษห่อเหรียญโปรยทานค่ะ ใช้กรรไกรตัดที่ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็นำอมยิ้มค่ะมาใส่ตรงกลาง จับให้เป็นจีบเป็นดอกแบบนี้ค่ะ แม่สุจะใส่3ชั้นนะคะ เลือกสีที่สดใสค่ะ แบบนี้นะคะ จะได้เหมาะกับเด็กๆ จับไว้ก่อน จับเป็นจีบใส่3ชั้นนะคะ จากนั้นเราจะมัดด้วยยางวงเล็กๆค่ะ ที่เขาแถมมาในห่อของเหรียญโปรยทานค่ะ มัดให้แน่นเลยไม่ให้หลุดนะคะ แล้วก็จับดอกให้บานค่ะ ให้สวยงามแบบนี้ จากนั้นนำมาเสียบให้รอบพานเลยค่ะ ด้านล่าง เสียบวนไปเรื่อยๆนะคะ เราก็สลับสีกันค่ะ ตามที่เราชอบ ชั้นล่างค่ะ วนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เสียบอมยิ้มให้เต็มค่ะ แล้วถ้าข้างบนนะคะ เราดูว่ายังไม่ค่อยแน่น เราก็เสียบปีโป้เพิ่มไปค่ะ เนี่ยนะคะ ให้เต็มสวยงามแบบนี้ค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดที่ปุ่มกระดิ่งเล็กๆด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย